ก่อนถ่ายทำรายการนะครับผมแล้วก็ทีมงานก็ต้องมีการเตรียมการที่ดีครับ โชคดีที่ผมมีผู้ช่วยมืออาชีพอย่าง Nokia Nseries และก็เว็บไซต์ โอ วี ผู้ช่วยที่ทำให้ผมเนี่ยเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์ของผมได้อย่างง่ายดายครับ ผมสามารถวางแผนการทำงานนะครับด้วยการใช้ โอ วี Sync เพื่อดูตารางปฏิทิน หรือการเรียกดูไฟจากคอมพิวเตอร์นะครับ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์และก็รายละเอียดของแต่ละบุคคลที่ต้องการจะติดต่อนะครับ ถึงแม้มือถือจะหายก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะทุกอย่างถูก sync ไว้บน โอ วี แล้ว ทุกการเดินทางของผมนะครับก็มีภาพประทับใจเกิดขึ้นเสมอ เว็บไซต์ โอ วี ก็ช่วยให้ผมเก็บภาพความทรงจำเหล่านั้นแบบไม่จำกัดได้ด้วย เพียงแค่อัปโหลดรูปขึ้นจาก Nokia Nseries เพื่อนๆทีมงานของผมก็สามารถเห็นภาพเหล่านั้นได้ทุกที่ หรือจะดาวน์โหลดมาใช้งานก็ได้ครับ ลองพิสูจน์ความสามารถของคุณนะครับว่าสามารถมาเป็นผู้ช่วยของผมได้หรือเปล่านะครับ ผ่านเกมบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Nokia ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช คอนเวอร์เจนซ์ Hunt ครับ